การเบียดเบียนผู้อื่นก็คือการใช้อำนาจเหนือนำทำร้ายผู้อื่นใช่ไหม อยู่ในข้อหนึ่งเนี่ยแล้วถามว่าเราเก่งแต่เที่ยวใช้อำนาจเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นนั่นแสดงว่าเราเป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริงไหม ไม่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมเป็นอำนาจที่เราได้มาชั่วคราวแต่เราฝากรอยแค้นไว้ให้กับเขาอะและเมื่อเขาแค้นเขาต้องทำไงเขาก็จะมาเอาอำนาจเขาคืนแล้วแถมกำไรอีกต่างหาก ถีบมันทีหนึ่งเวลามันถีบกลับมันถีบทีเดียวไหม นั่นแหละมันเอาสองทีเป็นอย่างน้อย ใช่ไหมเอาคืนแล้วยังแถมอีกต่างหากแล้วพอมันเอาเราสองทีเราต้องเอาคืนมันเหมือนกันเพราะมันเอาเกินกูเอามันสามทีแล้วถามว่าเวรย่อมระงับได้ด้วยการจองเวรใช่ไหม ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจึงสอนไว้เพราะพระองค์รู้ทันเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวรพอมันถีบกูกลับมาสองทีเพราะตอนแรกกูถีบมันทีเดียวกูหยุดซะมันจะมาถีบกูอีกไหมคะเนี้ยไม่แล้วเพราะมันได้คืนแล้วเอากำไรไปแล้วจบเวรไม่มีที่ต้องชดใช้แล้ว พระพุทธเจ้าเก่งไหม เก่งมาก สุดยอด ต่อไปมีอำนาจในตนแต่ไม่รู้จักนำออกมาใช้ มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัว ไม่รอดเหมือนกันเลยเรียนธรรมะมาจนสมองบวมพระไตรปิฎกหน้าไหนข้อไหนไบเบิลข้อไหนมันรู้หมดแต่มันเอามาทำได้ไหม อย่างนี้แสดงว่ามีอำนาจในตนเองแต่ใช้เป็นไหมใช้ไม่เป็น เพราะขาดทักษะ ขาดอะไรหลายๆอย่างต้องว่ากันวันหลังนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน และประการที่สามมีอำนาจแต่ใช้อำนาจที่มีอยู่ไม่ถูกต้อง เช่นเป็นคนฉลาดแสดงมีอำนาจทางปัญญาใช่ไหมแต่เสือกฉลาดแต่สิ่งชั่วๆไม่ฉลาดในการทำความดีงาม แต่ฉลาดทำแต่ความชั่วความเลวทรามน่าเสียดายไหม น่าเสียดายเลยเหมือนเป็นคนไม่มีอำนาจเป็นคนกล้าหาญไอ้คนที่จี้ปล้นเขาฉกชิงวิ่งราว ไม่ใช่ฉกชิงไอ้คนที่ ไอ้ไอ้วิ่งราวนี่ขี้ขลาดนะไอ้คนที่จี้ปล้นเขา เป็นมือปืนยิงเขากลางตลาดเนี่ยกล้าไหม แต่แต่มันใช้ความกล้าถูกต้องไหม แทนที่จะกล้าทำในสิ่งที่ดีงามกล้าแสดงออกเพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งโลกทั้งสังคมเสือกไม่ใช้เสือกไปกล้าทำในสิ่งที่เลวร้ายให้กับคนอื่นๆไอ้นี่ก็เสียชาติเกิดเหมือนกันนะนี่คือประการที่หก ต่อไป กฎแห่งการสมดุลกันในข้อที่ห้า นี่เราพูดถึงกฎแห่งการสมดุลกันกันอยู่นะใช่ไหมไม่ลืมเนาะที่มีแผ่นใสไว้ให้เพราะกลัวคนฟังคนดูจะลืมแต่คนพูดไม่ลืมนะเพราะจำได้อยู่ว่าจะต้องพูดอะไร อะไรครับ กฎการสมดุลกันของสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ ก็คือ ทุกสรรพสิ่งจะต้องรักษาสมดุลภายในระบบของตนเองไว้ สุริยะจักรวาลประกอบด้วยดาวเคราะห์เก้าดวงดาวดวงจันทร์บริวารอีกและดวงอาทิตย์หนึ่งดวงทั้งหมดจะต้องรักษาความเป็นระบบเดียวกันไว้ให้มั่นคงยั่งยืนใช่หรือไม่ใช่ ในครอบครัวเดียวกันก็เหมือนกับระบบสุริยะจักรวาลหนึ่งระบบอันประกอบด้วยผัวเมียคือพ่อแม่และลูกหลาน ถ้าหากว่า ทุกคนไม่ปฏิบัติตามกฎแห่งการสมดุลกันการรักษาสมดุลกันในครอบครัวก็จะไม่เกิดขึ้นพอสมดุลในครอบครัวไม่เกิดขึ้นมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันมีการปะทะสัมพันธ์กันมีการขัดแย้งกันมีการตีตาตาตีอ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 ีกันนะ แล้วถามว่าความไม่สงบสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราเรียกว่าสมดุลไหมครับ ไม่สมดุลท่านที่รัก การเสียสมดุลของระบบในจักรวาลนี้หรือการเสียสมดุลของระบบ ในเอกภพนี้จนแม้การเสียสมดุลในครอบครัวของมนุษย์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหมือนระบบย่อยๆระบบหนึ่งในจักรวาลอันไพศาลนี้ก็คือ ประการที่หนึ่ง ถ้าเป็นมนุษย์ เพราะขาดการอดทนเพื่อตนเอง ขาดการอดทนเพื่อประโยชน์สุขของตนเองคืออดทนต่อการก้าวล้ำก้ำเกินของเพื่อนมนุษย์คนอื่นไม่ได้ ทั้งที่เขาเจตนาหรือไม่เจตนาจะทำร้ายทำอะไรที่ไม่ถูกต้องต่อเราก็ตาม เราไม่อดทนเพื่อตนเอง ถามว่าถ้าเราไม่อดทนเพราะเราถูกคนนั้นทำไม่ดีกับเราเราต้องชวนมันทะเลาะ ถ้าผัวไม่อดทนต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องของเมียเช่นขี้บ่นจู้จี้จุกจิกซึ่งผู้ชายไม่ชอบ หรือภรรยาไม่อดทนสามีที่ชอบเจ้าชู้หรือบางทีชอบกินเหล้าซึ่งผู้ชายชอบ ถามว่า ความสมดุลในครอบครัว จะดำรงอยู่ได้ไหม ที่ความสมดุลในครอบครัวดำรงอยู่ไม่ได้เพราะมนุษย์ทั้งสองคนหรือทุกคนที่อยู่ในครอบครัวนั้นขาดการสมดุลในจิตใจ ถ้าจิตใจไม่สมดุล กายก็ไม่สมดุลเพราะกายของคนและจิตของคนที่อยู่ร่วมกันไม่สมดุลระบบนั้นครอบครัวนั้นสังคมนั้นก็จะไม่สมดุลตามไปด้วยเช่นเดียวกันนี่คือกฎสากลของจักรวาลที่มาจากเรื่องของกฎแห่งการสมดุลกันซึ่งเป็นกฎข้อเดียวกันท่านที่รักนั่นเพียงแค่ข้อที่หนึ่งเท่านั้นที่ทำให้เกิดการเสียสมดุลของครอบครัวหรือเสียสมดุลของระบบท่านลองดูภาพนี้ การเสียสมดุลของครอบครัวของระบบหรือของจักรวาลนี้ ก็เกิดจากการที่ไม่ว่ามนุษย์หรือสรรพสิ่งใดๆก็ตามขาดการอดกลั้นเพื่อผู้อื่น ดูภาพและจำภาพเอาไว้ ขาดการอดกลั้นเพื่อผู้อื่นตะกี้อดทนเพื่อประโยชน์สุขของตนเองทำให้ตัวเองสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับครอบครัวมีสถาบันครอบครัวต่อไปได้การอดกลั้นเพื่อผู้อื่นหมายถึงในกรณีที่ผู้อื่นเขาทำผิดกับเราเนี่ยเรายอมให้เขาทำผิดเพื่อเปิดโอกาสให้เขาเป็นเป็นเมียเราต่อไปเปิดโอกาสให้มันเป็นผัวกูต่อไปครอบครัวก็ยังอยู่ใช่ไหมใช่ไหม นั่นแสดงว่าเรารักมันใช่ไหมเราเปิดโอกาสให้มันเป็นเมียเราต่อไปเปิดโอกาสให้มันเป็นผัวเราต่อไปเปิดโอกาสให้มันเป็นลูกของเราต่อไปแสดงว่าเราอดกลั้นเพื่อใครเพื่อมันหรือเพื่อเรา เพื่อเขาแสดงว่าถ้าเราอดกลั้นเพื่อเขาแสดงว่าเรารักหรือเกลียดเขาล่ะ รักเขา เขาบอกลิ้นกับฟันยังกระทบกันได้แต่ห้ามไม่ให้มันกระทบกันได้ไงแต่กระทบกันแล้วเนี่ยเราจะจัดการยังไงเวลากระทบกันแล้วไม่ให้มีปัญหาน่ะนะ นี่คือกฎแห่งการสมดุลกันที่มนุษย์ต้องรู้แต่ส่วนใหญ่สอบตกหรือสอบผ่าน ตกอีกแล้วครับท่าน และโทษใครล่ะ โทษว่าอาจารย์ไม่สอนเหรอ โทษว่าพระพุทธเจ้าไม่สอนเหรอได้ไหมไม่ได้ นะครับยัง แค่นี้ยังไม่พอ นี่พูดเหมือนโฆษณาขายยาเลย <laughs> การเสียสมดุลของระบบสาเหตุที่สามอันนี้สำคัญ เสียสมดุลเพราะขาดการให้อภัยต่อกัน ตะกี้อดทนทำเพื่อกูอดกลั้นทำเพื่อมึงแต่ให้อภัยนี่สูงสุดเลยไม่ได้ทำเพื่อกูคนเดียวหรือทำเพื่อมึงฝ่ายเดียวแต่ทำทั้งเพื่อมึงและเพื่อกู เขาทำไม่ดีกับเราเราให้อภัยเขาได้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นครูสอนให้เรารู้ว่าไม่ดีเป็นอย่างไร เขาเป็นผู้มีพระคุณกับเราไหม เมื่อเขามีบุญคุณกับเราถึงแม้เขาสอนบทเรียนชั่วๆหรือบทเรียนที่ไม่ดีกับตัวเราเราอาจจะเจ็บปวดบ้างเล็กน้อยนั่นคือการลงทุนเพื่อการเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ครูสอนเราใช่ไหมมันต้องเจ็บปวดบ้างเรายอมให้อภัยเพราะเพราะมันนี่แหละที่ทำให้กูรู้ว่าการถูกกระทำและเจ็บปวดนั้นมันเป็นยังไงกูจะได้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นกูไหว้มึงได้การไหว้เขาคือการขอบคุณแต่เป็นการขอบคุณในลักษณะที่เราเรียกว่าให้อภัยโดยที่เราไม่เอาความเขานั่นเอง เรา จะสามารถค้ำจุนนะในเรื่องของความสมดุล ตรงนี้ได้ ด้วยการที่เราจะต้องให้อภัยให้ได้ แม้แต่บุคคลที่เราไม่สมควร จะให้อภัย นั่นคือยอดคน นั่นคือยอดมนุษย์ ต้องทำจิตตัวเองให้หนักแน่นดังภูผา อย่าเอาจริตมารยาในความเป็นมนุษย์เข้ามาใช้ ในการดำเนินชีวิต ให้ใช้จิตที่หนักแน่นดังภูผา หนักแน่นเป็นสมถะหนักแน่นเป็นอุเบกขาใช่ไหม แล้วท่านจะเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีพลังอำนาจ เพราะฉะนั้นที่เรากล่าวมาทั้งหมดในวันนี้ที่พระบิดาทรงเมตตาถ่ายทอดมาให้เราได้รู้ กฎแห่งการสมดุลกันของเราจึงมีด้วย ห้าประการ ละชนี เหนี่ยวรั้ง ไม่ก้าวล่วงค้ำจุนมีพลังอำนาจและรักษาสมดุลถ้าท่านเข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้ในห้าประการนี้ ยิ่งกว่าท่านถือศีลหรือถือคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นการประพฤติปฏิบัติในการชี้นำชีวิตของท่าน ยิ่งกว่านั้น เสียด้วยซ้ำถ้าท่านเข้าใจในห้าประการเพราะนี่คือกฎแห่งการสมดุลกันของทุกสรรพสิ่งในสากลจักรวาลนี้ที่เรียกว่าบรรณพิภพหรือเอกภพ ไม่มีสรรพสิ่งใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดจะอยู่นอกกรอบของกฎแห่งการสมดุลกันนี้ไปได้ เพราะผู้สร้างคือจิตจักรวาลซึ่งเป็นพระบิดาผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งทรงกำหนดเอาไว้เช่นนี้ เพราะฉะนั้นสัจธรรมในระดับโลกียธรรมสำหรับมนุษย์โลกก็พูดได้ว่า สัจธรรมหมายถึงมันต้องเป็นของมันเช่นนั้นเอง แต่ถ้าเป็นสัจธรรมระดับโลกุตตรธรรมที่เหลือโลกก็คือสัจธรรมหมายถึงความจริงที่จริงแท้ ที่ผันแปรเปลี่ยนไปไม่ได้อีกที่ตะแบงไปเป็นอย่างไรไม่ได้อีก พระองค์ไหนกล่าว ผู้สมดุลทางจิตวิญญาณผู้ใดพูดพูดที่ไหนพูดเมื่อไหร่พูดอย่างไรใครพูดเหมือนกันหมดนั่นคือสัจธรรมที่เป็นความจริงที่จริงแท้และเป็น อ่ามันต้องเป็นของมันเช่นนั้นเองคือความจริงในระดับโลกท่านที่รักเมื่อเกิดการชำระโลกแล้ว ถ้ามนุษย์อย่างพวกเราชำระจิตได้ปฏิบัติในห้าประการห้าหรือหกนะตะกี้นี้ ห้าประการอยู่ในกรอบของห้าประการนี้ได้อย่างมั่นคง ท่านคือคนหนึ่งที่จะมีโอกาสเป็นมนุษย์ยุคพลังงานใหม่กับเขาได้ ผ่านวันเจ็ดราตรีไปได้แล้วท่านจะทราบความจริงอยู่ในประการต่อไปนี้ผมมีข่าวเล็กๆฝากก่อนที่เราจะกลับบ้าน กันอย่างมีความปิติสุข คือ จำภาพสัตว์ชนิดนี้ไว้ดี ตัวอะไรครับ เมื่อชำระโลกเสร็จแล้วจิตวิญญาณของเจ้ากระต่ายน้อยเหล่านี้จะนิพพาน จะไม่มีกระต่ายน้อยเหลืออยู่บนโลกนี้ไว้ทำพันธุ์อีกเพราะเขาหมดหน้าที่ของเขาแล้ว นี่คือสัตว์ที่ได้รับรางวัลจากพระบิดา ที่เขาทำหน้าที่ของเขาโดยไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใดเขากินแต่หญ้าให้แต่ความสวยงามให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความสุขทั้งมนุษย์และสัตว์ที่อยู่ในป่าทั้งหลาย ป่ามีสีเขียวมีสัตว์อะไรที่มีขนสีขาวสักกี่ตัว ป่าของพระบิดาถ้าไม่มีสีขาวสลับซะบ้างจะสวยไหม ไม่สวยกระต่ายที่แท้จะมีขนสีขาวแต่ที่เอาภาพมาเป็นการ์ตูนทำเงาไว้หน่อยเลยดูแล้วมันมีสีอื่นแซม ชำระโลกเสร็จแล้วกระต่ายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่จะสาบสูญไปจากโลกพวกเขาจะตายแต่ตายดีคือจิตวิญญาณจะลี้ไปหาพระบิดากลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนในแดนสุญญตาเพราะเขาปฏิบัติบำเพ็ญมาเป็นหมื่นหมื่นปีทุกภพชาติเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นกระต่ายแล้วซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองที่อาสาพระบิดามานั่นคือตัวอย่างที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพวกเราจงมาร่วมกัน บายบายกระต่ายน้อย ยินดีด้วยที่เขาจะไปนิพพาน เข้าใจที่อาจารย์พูด ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่จะมีจิตวิญญาณเดินทางไกลพ้นไปสู่แดนสุญญตาหลังการชำระโลก